สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ลาล่าชีวิตต่างแดนมาทำอะไร ที่แวร์พอยคลินิกเวชกรรม ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเราตามดูนะคะ ว่าออกมาแล้วจะสวยไหม เชิญข้างในเลยค่ะ เรานั่งรอคุณหมอก่อนนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่นั่งรอคุณหมอสักครู่นะคะวันนี้นะคะคุณแม่ก็จะมาทำนะคะในเรื่องของการ กระชับตรงแก้มแล้วก็เหนียงนะคะตรงบริเวณที่มีไขมันนะคะซึ่งวันนี้นะคะที่คุณแม่เลือกทำนะคะก็จะเป็น fat Laa laa นะคะซึ่ง fat ตัวนี้นะคะก็จะเป็น fat ตัวพรีเมียมค่ะ คุณลักษณะนะคะก็คือหลังฉีดก็คือจะไม่แสบไม่บวมไม่มีรอยช้ำนะคะเดี๋ยวเรารอติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ให้คุณแม่นั่งรอเพื่อที่จะ รอคิวทำกับคุณหมอแล้วก็ส่งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ
เห็ นผลทันทีไหมคะ
fat ตัวนี้นะคะก็จะประมาณ1สัปดาห์นะคะ ตัว fat จะขับออกทางเหงื่อทางปัสสาวะนะคะ แล้วก็หลังฉีดก็คือจะเป็นการแนะนำให้คุณแม่นะคะทานน้ำเปล่าเยอะๆค่ะ ซึ่ง fat ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับนะคะ การเก็บกรอบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มหรือเหนียงตรงบริเวณที่มีไขมันนะคะ เดี๋ยวรอชมต่อไปนะคะ ตอนฉีดเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ
ค่ะ
นี่กำลังแปะยาชาให้นะคะ ลูกค้านั่งรอยาชาประมาณ 30 นาทีนะคะ
จ้ะ
ยาชาออกฤทธิ์ค่ะ
ไม่เก็บเนาะ
ไม่เจ็บค่ะเดี๋ยวมีประคบเย็นให้อยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่งรอที่โซฟาเลยนะคะ
ค่ะ นั่งรอคุณหมอนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงคุณหมอมาค่ะ เสริมสวยนิดนึงก่อนกลับฟินแลนด์ค่ะทุกคน
ค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าเข้าพบคุณหมอในห้องเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญบนเตียงเลยนะคะ
ลูกค้าประจำ
ค่ะ มาทุกปีเลยค่ะ
มาทุกปีมาทุกปี
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาเก็บกรอบหน้านะคะ ก็จะเป็นฉีดแฟตค่ะ ตรงเหนียงแล้วก็ตรงบริเวณแก้มสองข้างนะคะ อันนี้เราก็จะเตรียมเช็ดหน้ารอคุณหมอนะคะ ลูกค้าทายาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ปีที่แล้วร้อยไหมนะ
ใช่ค่ะร้อยไหมกับแฟตด้วย แล้วก็โบท็อกซ์มาต่อกัน3 ปีแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเตรียมยานะคะ วันนี้เราจะฉีดเป็นแฟตลอร่านะคะ
ลงทุนพรีเซนเตอร์เอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสริมความงาม อย่าหยุดสวย
ลูกค้าประจำค่ะ ไม่เคยนอกใจนะคะ มาแพรพอคลินิกตลอด
ไม่ค่ะไม่ไปที่ไหนเลย
ค่ะ เพราะว่าคุณแม่อยู่ต่างประเทศนะคะมาทำที่นี่ทุกปีค่ะ
อยู่ฟินแลนด์ค่ะ
มาจากฟินแลนด์เลยนะคะ
ทักบอกน้องเบลหลังไมค์
ฉีดเป็นแก้มแล้วก็หีบนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอียงหน้าทางนู้นนิดนึงนะคะ
อันนี้จะฉีดแก้มก่อนนะคะ คุณหมอมือเบานะคะ ไม่ค่อยเจ็บค่ะ แล้วก็แฟตตัวนี้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมด้วยค่ะ ซึ่งทางคลินิกจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตอนนี้จาก 3,990 บาท 1 ขวดนะคะ ลดราคาเหลือ 1,999 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่แพรพอคลินิกสาขาร้อยเอ็ดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เลยค่ะคุณหมอมือเบามาก
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้ำ
ขอบคุณค่ะ ได้กลับแล้ว จ้าเจอกันปีหน้า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่มาทุกปีค่ะ มา3 ปีซ้อนแล้ว ขอบคุณนะคะ
ค่ะ